นิทานไทย
เจ้าหญิงชาวเกาะ ไกลไกลออกไปมีดินแดนเกาะวิเศษที่เรียกว่าซาลาเซีย ที่นั่นเต็มไปด้วยสัตว์วิเศษแสนสวยที่ไม่มีที่อื่นบนโลก และเกาะนี้เป็นของเจ้าหญิงอลิซาผู้ปกครองทุกอย่างด้วยความรักและความสง่า
ดาฟัส
โดฟัสรายงานตัวขอรับ
วันนี้มีข่าวอะไรจากทะเลบ้าง
ทุกอย่างปกติดีเพราะการปกครองที่สวยงามของท่านเว้นแต่ว่าม้าน้ำตัวหนึ่งที่ปวดหลังนิดหน่อย
โอ้พาฉันไปหาเขาหน่อย
เธอใช้พลังวิเศษ เจ้าหญิงอลิซารักษาม้าน้ำได้ สวัสดีเจ้าหญิงอีกไม่นานจะถึงโอลิมปิกเวหาแล้วนะ
เออใช่ไปกัน
เย
เย้เย้โอ้โห
้ วู้
ฮ่าฮ่าวู้ฮู้
เย้ ยินดีต้อนรับสู่ซาลาเซีย โอลิมปิกเวหา นี่คือการแข่งขันแห่งศตวรรษ
สัตว์ปีกจะมาร่วมเข้าแข่งขันบินที่ความสูงหนึ่งร้อยเมตรออกไปทะเลแล้วก็ไปวนรอบธงใบไม้ที่เราวางเอาไว้ด้วยความช่วยเหลือของสัตว์ทะเลของเราเอาหอยนางรมที่ถูกเก็บไว้ใต้ผิวน้ำตรงนั้นกลับมาและเอามาใส่ในหีบสมบัติของเจ้าหญิงอลิซา
คนที่เร็วที่สุดแน่นอนจะได้เหรียญไป การแข่งขันนี้จะได้รับการตัดสินโดยเหล่าเหยี่ยวปีกกว้างของเรา เริ่มไปได้เลย เย้ฮัสซาฮัสซาวู้ฮู
โอ้ โห้ยา
เย้เย้เอาล่ะเข้าที่
ใช่
เตรียมพร้อมระวังและยิงปืนได้เลย ไป โอ้ ฮานเหมือนกับจะไปไกลเกินไปนะกลับมากลับมา
โอ้ฉันลืมไปว่าไม่ได้อพยพนะ
โดนตัดสิทธิ์ โอ
อ้าว้โธ่เอ้ย
น่าเสียดาย เอ้าบาเบ็ดก็เหมือนจะใช้ปากหยิบหอยนางรมไม่ได้ โอ้ปูกำลังช่วยเปิดเปลือกหอย
โอ้ไม่ได้ โดนตัดสิทธิ์
และและอะไรกันน่ะหลงทางแล้วเหรอเหยี่ยวเหมือนจะไปผิดที่นะ อู้
ตัดสิทธิ์ เหลือแค่ผู้ชนะคนเดียวและคนนั้น ก็คือก็คือนกอัลบาทรอส
เก่งมากเลยอัลบี้
ขอบคุณเจ้าหญิง
งั้นต้องการอะไร
และได้เวลาที่เจ้าหญิงอลิซาจะมอบพรให้กับผู้ชนะ
เขาจะขออะไรนะ
จะเป็นอะไรกันนะ ไฟสีแดง เย้วู้
โอ้
เย
ยาฮ่าใช่
้ ไฟสีแดงสินะ นั่นคือไฟวิเศษที่ผสมผสานพลังของทะเล ลมและบกเข้าด้วยกัน
ปกติแล้วสัตว์อย่างเราจะไม่ทำอาหารผลไม้เบอร์รี่ใบไม้ที่ออกมาจากไฟนี้จะอร่อยเลอค่าล้ำเลิศน้ำลายสอมมากๆ
เพราะมันถูกทำมาจากพลังแห่งชีวิต ดังนั้นเจ้าหญิงอลิซาก็เลยเอาหินวิเศษที่มีพลังวิเศษของไฟสีแดงและเวทมนต์จากไฟนั้นมีทั้งผลไม้อร่อยถั่วแพลงก์ตอน ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน และไม่มีใครเคยกินมาก่อน ในขณะที่ชาวซาลาเซียกำลังอร่อย ห่างออกไปในดินแดนหลักมีรังพ่อมด อยู่
ที่ไหนนะ มันอยู่ที่ไหน
ท่านเออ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  หรือว่าหินแห่งโลกมันจะ เป็นแค่ ตำนาน เห็นนี่ไหมนี่คือส่วนของมันที่พ่อของข้ามี แต่เขาไม่เคยบอกว่าให้ไปหาที่ไหน มันไม่ใช่แค่ตำนาน มันคือหินที่มีไฟแดงและมันน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งฉันจะต้องมีพลังครองทะเล ลมบกและโลกที่ไหนฉันจะหาให้เจอ อยู่ที่ไหนกัน อะไร อะไรที่มีพลังแบบนั้นอยู่ไกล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  ออก ไป เพราะว่า ว่า ว่าคิดไม่ออก เกาะเหรอใช่แล้วเกาะเล็กๆห่างไกล ใช่ทำไมไม่คิดให้ออกก่อนหน้านี้เพราะว่าเพราะเพราะอ้ายคิดไม่ออก โวออกตามหาไฟสีแดง และคืนนั้นชาวเกาะซาลาเซียกำลังสนุกกับงานเลี้ยงฉลองกันและแน่นอน ข้าเจอแล้วข้าเจอแล้ว พวกนั้นกำลังใช้พลังในการเลี้ยงปาร์ตี้กันเสียดายมากใครทำอะไรแบบนั้นกันโง่ ชาวเกาะพวกนั้นอาจจะรัก ธรรมชาติก็ได้นะ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าคิดไม่ออกทำยาแปลงกายมาหน่อยสิ เราจะหลอกพวกนั้นที่รักธรรมชาติกัน โวกลายร่างเป็นเหยี่ยว แล้วคาบกิ้งก่าไปด้วย อย่าเผลอกลืนด้วยน้ำลายนะหัวหน้าเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า คิดไม่ออก ทั้งสองคนไปถึงซาลาเซีย
พวกนั้นเป็นใคร
ไม่ใช่คนที่เรารู้จักนะ
ไปบอกเจ้าหญิงอลิซากัน ไม่สิพาพวกมันไปหาเจ้าหญิงกัน
ได้โปรดเจ้าหญิงเราหนีออกมาจากเรือของมนุษย์ฉันแก่มาก <coughs> และเขาก็เป็นเพื่อนคนเดียวของฉันได้โปรดให้เราอยู่ที่นี่เถอะ
อืม โอเค งั้นอยู่ที่นี่มีความสุขกันอย่างสามัคคี
ทำตัวเป็นกิ้งก่าดีๆเหมือนชาวบ้านพลางตัวหาหินไฟแดงมาให้ได้ ชาวเกาะไม่รู้ว่ากิ้งก่าทำอะไรได้เพราะพวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนพวกเขาไม่รู้ว่ามันสามารถ เปลี่ยนสีพรางตัวได้ กิ้งก่าก็เลยแอบย่องไปเอาหินมาและวันหนึ่ง เขาก็เห็นว่า
เจ้าหญิงอลิซาเจ้าหญิงอลิซา แฮร์รี่กระต่ายตกต้นไม้มาเร็ว
โอ้เก็บหินไว้ตรงนั้นสินะ
เอาล่ะ เห็นไหม หายดีแล้ว
ขอบคุณนะเจ้าหญิง พาไปหาบอสหน่อย นี่บอสนี่คือหิน <laughs> อยากจะเอาชิ้นเล็กๆที่มีมาประกอบด้วยไหม ฉันมีหินก้อนใหญ่แล้วจะไปสนก้อนเล็กทำไม ฟังให้ดีพวกชาวเกาะตอนนี้ฉันมีหินวิเศษแล้วฉันจะครองโลก เฮ้อ ยอมรับฉันเป็นราชาของพวกเจ้าซะไม่มีทางไม่ว่าจะมีหินหรือเปล่าเจ้าหญิงก็เป็นเจ้าหญิงของเราราชินีของเราเหมือนเดิม เย้ งั้นเจ้าหญิงอลิซาจะเป็นคนคุกของฉันไปตลอดกาลมาดูกันว่าจะเป็นราชินีจากคุกได้ยังไง เจ้าหญิง เจ้าหญิง หลายวันผ่านไป พร้อมรับฉันเป็นราชาหรือยังล่ะ ไม่ ไม่มีทาง กล้าได้ยังไง มาขัดคำสั่งฉันต้องโดนลงโทษและเจ้ากับเจ้าหญิงน่ะจะได้แต่ดูทุกอย่างอย่างทุกข์ใจ
หยุดนะ หยุดเธอ
โวพยายามที่จะทำลายเกาะ และทะเลในทุกทุกด้าน เห็นนี่ไหมเจ้าหญิง
ปะการังกำลังสลัดสีน่ะ
ไฟมันเผาเกาะไม่หยุดเลยเกาะทำให้น้ำร้อนมากขึ้น ปะการังกำลังจะตาย
เสียงอะไรน่ะ พายุเหรอ
ไม่มีปะการังปกป้องเกาะแล้ว ลมก็จะช้าลง ปะการัง จะถูกพัดมาที่เกาะ จนทำให้ต้นไม้โดนโค่น เห็นหรือยังล่ะยอมรับฉันเป็นราชาซะ ยอมรับแกเหรอ คนที่มาทำลายบ้านเรานี่นะไม่มีทาง
เจ้าคิดว่าจะรอด คิดว่าจะรอดจากการเปลี่ยนแปลงของอากาศได้อย่างนั้นเหรอฮะ เลิกทำร้ายเพื่อนของฉันได้แล้ว
ฉันจะให้เวลาถึงพรุ่งนี้ ยอมรับฉันซะไม่งั้น ฉันบอกเลยว่าสึนามิ จะพัดมาที่นี่รุนแรงแบบที่โลกนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน หัวหน้า หัวหน้าฉันอาจจะตายได้เลยนะ ฉันไม่สนฉันมีหินแล้วแค่นี้ก็พอ จะทำยังไงดี
ยอมรับเขาเป็นราชาซะ เขาไม่มีหินวิเศษหรอก มันยังไม่หมด หมายความว่ายังไงอลิซา เขามีหิน แต่เขาไม่เข้าใจว่ามันทำงานยังไง ฉันมีไอเดียแล้ว
ยอมรับฉันเป็นราชาหรือยัง เราไม่มีทางเลือก เรายอมรับ ยอมรับ
อ๋อยอมรับ
ยอมรับ <laughs> เห็นไหมเจ้ากิ้งก่าฉันบอกแล้วว่ายังไงก็ได้ผล มันจะได้ผลเหมือนกันทั่วโลกทั้งโลกนี้จะเป็นของฉันคนเดียว ท่านปะการังของเราต้องการพลังวิเศษของหินท่านช่วยเราด้วย ดีมาก เมื่อพ่อมดเข้าไปในทะเล เขาโดนกลุ่มปลาไหลไฟฟ้าช็อตจนพ่อมดโว ถูกช็อต จนช็อกไป เจ้าหญิงอลิซาจะขึ้นบัลลังก์แทนขอบคุณมาก มามาอะไรนะไม่มีธรรมชาติไหนทำลายฉันได้ถ้าฉันมีหินแล้วปลาไหลมันช็อตฉันได้ยังไง
แกไม่เข้าใจพลังของหินหรอกโว้
ธรรมชาติรักความสมดุลและสามัคคีแต่ว่าเจ้าทำให้ทุกอย่างเสียสมดุลโดยการสร้างพายุที่ผิดธรรมชาติขึ้นมาสร้างไฟสร้างน้ำท่วมซึ่งแสดงว่าโลกเลือกผู้นำคนใหม่น่ะ
แกคิดว่าแกจะควบคุมธรรมชาติได้ไม่มีทางธรรมชาติมีชีวิตธรรมชาติคือพลังงานที่มีความรู้สึกนึกคิดดังนั้นเราขอให้ธรรมชาติช่วยเราและเธอก็ช่วยเรา เจ้าหญิงอลิซาได้หินกลับไปแล้ว และนี่คือที่เหลือชิ้นเล็กๆที่แตกไปเมื่อนานแล้ว
เจ้ากิ้งกาแกกล้า
ได้ยังไงหักหลังข้างั้นเหรอ ฉันก็รักธรรมชาติเหมือนกันฉันไม่ยอมให้โลกสวยๆนี้ถูกทำลายเพราะแกหรอกเพราะว่าเพราะเพราะว่าอ้ายฉันคิดไม่ออกว่าทำไมฉันขอโทษนะเจ้าหญิง
จะอยู่ต่อก็ได้นะเราไม่ว่าอะไร
ดังนั้นโบจึงถูกส่งกลับไปที่รังของมันและพลังชั่วของมันถูกทำลาย ตอนนี้ กิ้งก่ากำลังทำการแสดงเปลี่ยนสีให้ชาวเกาะดีใจ เย้
เรามีหินที่ฟื้นฟูเกาะได้
มนุษย์อย่างพวกเจ้าไม่มีหินในการคืนพลังให้ทุกอย่าง
ก่อนที่มันจะสายเกินไป เลิกทำลายธรรมชาติได้แล้ว